การเงินนะครับโปรเจกต์โครงการต่างๆที่มันเกือบจะดีเกือบจะได้แต่มันติดอยู่นิดติดอยู่หน่อยตรงนี้นะคราวนี้ฉลุยแน่นอนครับดังคำกรอนโบราณว่า อาทิตย์ผิดอังคารพุธอันธพาลวิวาทราหูอึดอัดความที่ไม่สมหวังเกือบละเกือบจะดีเกือบจะผ่านแต่ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับPacha Channel อีกครั้งนะครับช่องที่มีสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตและโหราศาสตร์ นะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในซีรีส์สงกรานต์อยู่ นะครับเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของชาวราศีธนูครับ นะครับช่วงที่ผ่านมานะครับชาวราศีธนูนะครับเรื่องการเงินมีความรู้สึกถึงความ อึดอัดความที่ไม่สมหวังเกือบละเกือบจะดีเกือบจะผ่านแต่มันไม่ผ่านมันไม่ใช่มันไม่คลิกนะครับหลังจากวันที่29มีนาคมเป็นต้นไปนะครับมีข่าวดีละนะครับเพราะดาวพฤหัสนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเขาอยู่ใน ราศีมังกรนะครับกอดคู่กับดาวเสาร์เลยซึ่งเป็นคู่อึดอัดเบื่อหน่ายทำอะไรก็เกือบจะดีแต่มันไม่ดีนะครับพอดาวพฤหัสกับดาว เสาร์เนี่ยเขา ขัดแย้งกันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ดาว พฤหัสกำลังยกออกไปละนะครับยกออกไปสู่ราศีกุมนะครับทำให้ในราศีมังกรนะครับซึ่งเป็นภพ การเงินของชาวราศีธนูเนี่ยนะครับมีแต่ดาวเสาร์นะครับซึ่งได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีซึ่งแปลว่ามั่นคงถาวรเพราะฉะนั้นเนี่ย การเงินนะครับโปรเจกต์โครงการต่างๆที่มันเกือบจะดีเกือบจะได้แต่มันติดอยู่นิดติดอยู่หน่อยตรงนี้นะคราวนี้ฉลุยแน่นอนครับ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเนื่องจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาจะโคจรย้อนกลับมาสู่ราศีมังกรอีกครั้งหนึ่งเดินถอยหลังกลับมานะครับมากอดคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับในเรื่องโครงการต่างๆการยื่นกู้การทำธุรกรรมกับแบงก์เนี่ยผมแนะนำให้ทำในไตรมาสที่2ให้สำเร็จแล้วเสร็จสิ้นไป นะครับเพราะในไตรมาสที่3ถึงไตรมาสที่4เนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่กลับมามีสภาพคล้ายๆกับเดิมอีกก็จะมีความอึดอัดขัดแย้งขัดข้องใจอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งหลังจากวันที่8พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไปสดาวพฤหัสก็จะยกนะครับข้ามไปที่ราศีกุมแบบถาวรคราวนี้ล่ะเรื่องการเงินเรื่องอะไรพวกนี้ก็ จะหมดปัญหา ขณะเดียวกันดาวพฤหัสนะครับยังเป็นตัวแทนของ จิตใจสภาพ ความรู้สึกตัวตนของชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสนะครับอยู่ในราศีมังกรนะครับกอดคู่กับดาวเสาร์ที่ผมเรียนแล้วเป็นคู่ขัดแย้งเบื่อหน่ายรวมถึงนะครับดาวพฤหัสใน ราศีมังกรเนี่ยเขาได้มาตรฐานที่เรียกว่ามาตรฐาน นิด มาตรฐานนิดนั้นแปลว่า ต่ำต้อยด้อยค่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีความ ไม่ค่อยมีพลังใจไม่ค่อยมีความมั่นใจ นะครับ ซึ่งหลังจากที่เขาเดินเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ความเป็นนิจหมดไป เพราะฉะนั้นความมั่นใจในตัวเองเริ่มกลับมา พลังใจเริ่มกลับมา มีสติปัญญาในการต่อสู้กับปัญหามากขึ้นสำหรับด้านการงานนะครับของชาวราศีธนูนะครับ การงานในช่วงไตรมาสที่2ยังเป็นช่วงที่ต้องระวังนะครับ การทำอะไรนะครับ อย่าทำด้วยความประมาทนะครับ ทุกอย่างจะต้องมีความรอบคอบระมัดระวังนะครับ เพราะดาวพุธนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของการงานของชาวราศีธนูนะครับ ก็จะมีการโคจรแบบวิปริตนะครับ คือเดินหน้าเดินช้าถอยหลังนะครับ ในราศีพฤษภและยังไปเจอกับคู่ศัตรูคือราหูนะครับ ซึ่งดังคำกรโบราณว่า อาทิตย์ผิดอังคารพุธอันธพาลวิวาทราหู แปลว่าอะไรครับ แปลว่าช่วงนี้นะครับก็คือว่าการงานต่างๆอาจจะเกิดอุปสรรคปัญหานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับลูกน้องบริวารนะครับ รวมถึงโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆต่างๆนะครับ เป็นช่วงที่ต้องใช้ความระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษในไตรมาสที่2นี้นะครับ เช่นเดียวกับเรื่องความรักนะครับ ความรักเองก็ตามเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อาจจะมีมือที่3เข้ามานะครับ อาจจะทำให้ไม่ว่าเราหรือคนที่รักเนี่ยเกิดการความหวั่นไหวนะครับ ความวอกแวกความ ไม่มั่นคงอยู่บ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม จะเป็นแค่ชั่วคราวนะครับ ก็คือทั้งเรื่องการงานและเรื่องของความรักเนี่ยนะครับ หลังจากไตรมาสที่2ไปนะครับ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเป็นปกติเป็นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากมายนักนะครับ โดยสรุปนะครับ ชาว ราศีธนูนะครับ ในปีนี้นะครับ หลังจากช่วงสงกรานต์ไป แม้ว่าชาวราศีธนูอาจจะไม่ใช่ราศีที่ดวงดีที่สุดนะครับ ใน 12 ราศี เป็นราศีที่มีความเปลี่ยนแปลงไปในแนวโน้มที่ดีนะครับ ซึ่ง จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อย่างเข้าสู่ปี 2565 แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับชาว ราศีธนูและทุกๆราศีนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดตาม สาระดีๆ ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ แล้วก็การพยากรณ์นะครับ จาก Pacha Channel นะครับ ก็กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ